สาธุเด้อเทวดาอารักษ์พญาแถนเอ้ย มันแล้งมันแห้ง มื้อนี้ลูกสิมา ลำมาฟ้อนถวาย ขอให้ฝนตกลงมาใส่ข้าวใส่นาแหน่เด้อ เทวดาอารักษ์เอ้ยอย่าให้แห้งให้แล้งหลายสาธุสาธุ มื้อนี้มาสิมาเต้นขอฝนครับ ฝนบ่ตก น้ำแห้งหมด นะครับ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้นาตูหงนาตูหงนาตูหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกโอ้แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง มันเป็นตาสัง คือแมงกี่นุ่นแมงกี่นุ่นแมงกี่นุ่นฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้นาตูหงนาตูหงนาตูหง ให้ทรงตูเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกโอ้แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง มันเป็นตาสัง คือแมงกี่นุ่นแมงกี่นุ่นแมงกี่นุ่นฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้นาตูหงนาตูหงนาตูหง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 ให้ส่งตูเปียกตูเปียกตูเปียกให้เสื้อตูเปียกตูเปียกตูเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้นาตูหงนาตูหงนาตูหงให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกให้นาตูหงนาตูหงนาตูหง